มาถึงในเมืองแล้วค่ะตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลจ้ะ หนูไม่ได้เข้าไปด้วยค่ะให้แฟนเข้าไปคนเดียวแฟนเข้าไปไม่นานค่ะก็เลย รออยู่ข้างนอกเนาะ ดูเบิ่งบรรยากาศ อากาศเย็นๆค่ะ อากาศเย็นหิมะมีนิดหน่อยรถเยอะค่ะวันนี้รถเยอะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอก อันนั้นรถแฟนค่ะรถหนู รถแฟนที่ขับมากันเนาะ นั่นสำนักงานอะไรไม่รู้จ้ะ อ่านไม่ออก <laughs> บรรยากาศตอนนี้บ่าย 2กว่าจ้ะ อากาศหนาว คงได้อยู่แถวนี้แล้วค่ะไม่ได้เดินออกไปไหนหรอกจ้ะเพราะว่าแฟนไปแป๊บเดียวนะคะ แฟนเข้าไปหาหมอแป๊บเดียวจ้ะเพราะ ก่อนมานี่โทรนัดเวลาไว้แล้วค่ะนัดหมอนัดเวลาไว้แล้วเราก็มาตามนัดเนาะ ในเมืองบาลาเกนนี้ มีคนไทยอยู่เยอะนะคะ อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ มีร้านไทยเยอะค่ะ มีหลายร้านเลยแต่วันนี้ไม่ได้มา คิดว่าคงจะไม่ได้เข้าร้านไทยอะค่ะเพราะว่าซื้อของไปครั้งที่แล้วก็เยอะอยู่แต่ยังกินไม่หมดเลย อันนี้ล่ออะไรไม่รู้นี่ใหญ่ๆนี่ <laughs> หนาว โอ้ย หนาวจ้าเลยเข้ามานั่งในรถ <laughs> นั่งรอแฟนอยู่ในรถจ้า นี่ขนาดอากาศหนาวนะคนยังออกมาเดินกันเยอะแยะเลยค่ะ เออปิดประตูก่อน เอา รถที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเติมไฟฟ้าเอา สวัสดีทุกๆคนจ้า เลยบ่ได้พาไปเบิ่งย่างเล่นในตัวเมืองเลยเนาะ อากาศเย็นโพด อากาศ ติด อากาศเท่าใดวะ คือบ่โชว์วะ -2 องศาจ้ะ อากาศ -2 องศา หน้าเป็นสิวปิดไว้แหน่สักหน่อย <laughs> สวัสดีทุกๆคนจ้า สิมาเล่าสู่กันฟัง จะมาเล่าสู่กันฟัง จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องความฝันของตัวเอง ไม่ใช่ความฝันเมื่อคืนนะคะ ความฝันแบบความฝัน ความต้องการของเฮา ความฝันของเฮา นั่นน่ะ ความฝันของหนูก็นี่แหละค่ะ ได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอกเนาะ ขึ้นมาอยู่เมืองนอก ได้ขึ้นมาเฮ็ดงานเมืองนอก ได้แฟนฝรั่ง ได้ขึ้นมาอยู่เมืองนอกจ้ะ แล้วความฝันหนูก็เป็นจริงค่ะ แต่ก็ยังบ่ 100% ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแหน่สักหน่อย นั่นแหละค่ะ คนเฮามันก็ต้องมีความฝันนะคะ ตั้งแต่เด็กๆว่าเราฝันอยากเป็นอะไร แล้วเราให้เรามุ่งมั่น ให้เรามุ่งมั่น โอ้ย <laughs> นั่ง มันก็จะส่งจะอ้วนๆจักหน่อยละค่ะ นั่นแหละค่ะ คนเรามันก็มีความฝันเหมือนกันทุกคนนะคะ แล้วแต่ความฝันของคนเรามันก็แตกต่างกันไปเนาะ ความฝันของหนูก็เนี่ย หนูได้มาอยู่ จุดจุดหนึ่งที่หนูฝันเอาไว้แล้วล่ะค่ะ บ่เคยคิดว่ามันจะได้เป็นความจริงนะคะ บ่เคยคิดว่าความฝันมันจะเป็นความจริงค่ะ มันขึ้นอยู่กับ เราด้วย ขึ้นอยู่กับบุญของเราด้วยที่เฮ็ดมาด้วยล่ะค่ะ หนูเองก็เป็นคนพุทธเนาะ คนเชื่อในศาสนาพุทธอยู่จ้ะ คันเราคิดดี เฮ็ดดี ทำดี เราก็จะได้แต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาหาเรานะคะ หนูก็ผิดหวัง เฮ็ดอิหยังบ่สำเร็จ แล้วก็ผิดหวังอิหยังมาหลายๆอย่างนะคะ จนกว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้เนาะ เอ้า โทรศัพท์คือเป็นแนวนี้ แต่ก็ฝัน ฝันให้พอโตค่ะ อย่าฝันหลายจนเกินโต คันว่าผิดหวังมามันก็จะเสียใจนั่นนะ คันว่าเราฝันคักโพดมันก็จะเสียใจนะ หนูเองก็เคยฝันเกินโตค่ะ เคยฝันเกินโต แล้วพอมันบ่ได้ในสิ่งที่เราฝันเนี่ย ในสิ่งที่เราอยากได้ ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราก็จะเสียใจ เสียใจ จะเป็นทุกข์ จะเป็นทุกข์เพราะหยัง เพราะจิตใจเราเอง จิตใจเรามันฝันเกินโตโพด จิตใจเรามันฝันเกินโตโพด แล้วเราบ่ได้ในสิ่งที่เราฝัน ในสิ่งที่เราต้องการจั่งซี้ เราก็จะเป็นทุกข์กับใจของเราเอง ค่ะ แต่ยังไงก็คนเราก็อย่าหยุดฝันนะคะ ในเมื่อชีวิตเราเกิดมาแล้วชีวิตหนึ่งเนี่ย เราอย่าหยุดฝันจ้ะ อย่าหยุดฝัน ให้เราฝัน ให้เราจินตนาการไปโลดจ้ะ จินตนาการไปโลดว่า เราอยากเป็นอิหยัง เราอยากเกิดมาใช้ชีวิตแบบใด แล้วก็ให้เรามีความมุ่งมั่นกับมันค่ะ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นจริงเอง มันก็จะสำเร็จเอง แต่ก็บ่แม่นว่านั่งๆ นั่งๆนอนๆให้มาสำเร็จ มันก็บ่แม่นนะคะ เราต้องลงมือเฮ็ดนำ เราต้อง <coughs> ลงมือแสวงหาว่าเราฝันอิหยังแล้ว เราจะต้องเฮ็ดจั่งใดถึงความฝันเราจะเป็นจริงนะคะ อย่างหนูน่ะ หนูฝันว่าอยากได้ผัวฝรั่งแม่นบ่ ฝันว่าอยากได้ขึ้นเครื่องบิน ฝันว่าอยาก เดินทางไปต่างประเทศ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ หนูก็ต้องไปแหล่งที่ฝรั่งมันอยู่แม่นบ่ล่ะ <laughs> ก็ต้องไปแหล่งที่ฝรั่งเขาอยู่ ฝรั่งเขาเที่ยวกัน มันถึงจะหาผัวฝรั่งได้พี่น้อง คันว่าเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านน่ะ ฝรั่งมันบ่ตกจากเครื่องบินมาหาซุมเจ้าดอกจ้า นั่นแหละค่ะ แต่จนกว่าหนูจะผ่าน มันมาได้จนถึงจุดนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ ถูกคำด่าคำดูถูกมาก็มีพี่น้อง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคลิปหนึ่ง คือต้องบอกก่อนเลยว่าคนเราน่ะ ถึงแม้ว่าเราจะถือไพ่เหนือกว่าผู้ใด หรือว่าผู้ใดจะด้อยกว่าเราก็ตาม เราอย่าดูถูกเขา เราอย่าดูถูกคน หนูเองก็เคยถูกโดนคนดูถูกมาจ้ะ ถูกคนดูถูกมาเนาะ ก็เขาดูถูกหนูไว้แล้วหนูก็บ่เว้าถึงเขาดอกจ้ะ แล้วหนูก็ผ่านตรงนั้นมาได้ หนูก็ได้ดีกว่าเขาด้วยซ้ำไปเนาะจ้ะ นั่นแหละค่ะ คันว่า พูดถึงเนื้อคู่ฝรั่ง ถึงหนูจะได้แฟนอายุมากกว่า ได้ผัวเฒ่า เว้าภาษาชาวบ้านเรานี่แหละ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ คันหนูเองก็ฮักเขา ก็ฮักเขาจากใจจริง เพราะเขาเป็นคนดี เขาแสดงให้หนูเห็นว่าเขาเป็นคนดี เขาฮักหนู เขาเฮ็ดให้หนูทุกอย่าง เฮ็ดเพื่อหนูทุกอย่างเนาะ จ้ะ หนูก็ฮักเขา เขาก็ฮักหนู คนเราจะอยู่นำกันได้ มันก็ต้องฮักกันพี่น้อง แต่คันว่าจะอยู่เพื่อมาหวังว่าจะได้มาอยู่ต่างประเทศ หวังจะได้เงินเขาหยังเขา มันอยู่นำกันได้บ่โดนดอกค่ะ แล้วมันก็จะบ่ได้ในสิ่งที่หวังด้วยค่ะ นั่นแหละ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่มีความฝันคือหนูนะคะ ก็ขอให้ความฝันเป็นจริง เป็นจริง แล้วก็ขอให้มุ่งมั่นกับมันนะคะ อดทน อดทนอย่างเดียวพี่น้อง อดทน คันเรามีความอดทนพอ สิ่งดีๆมันจะมาหาเราเองจ้ะ นั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ หนูเองก็ยังเว้าบ่ได้เต็มปากดอกค่ะว่าประสบความสำเร็จ เพราะยังเดินเรื่องแต่งงานยังบ่ทันได้อยู่ค่ะ อาจเผื่อมีหยังผิดพลาดจั่งซี้ กลับไทยอีกจั่งซี้ <laughs> ก็ยังบ่เว้า ยังเว้าได้บ่เต็มปากว่าสำเร็จแล้ว ตราบใดที่ยังบ่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ รอเวลาอย่างเดียวค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับผู้ใดที่เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งได้แฟนฝรั่ง เพิ่งจะเริ่มต้นหาแฟนฝรั่ง จั่งใดก็สู้นะคะ สู้ ก็ <coughs> ถามว่าหาแฟนฝรั่งง่ายบ่ คันว่าเป็นแหล่งของมัน มันก็บ่ง่ายดอกค่ะ มันก็บ่ง่าย บางคนงามหุ่นดีสวย บางคนก็บ่ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ กับบุญเรานำแหละ มันขึ้นอยู่กับบุญ มันขึ้นอยู่กับการวางตัวเรานำ การเว้าการจาของเรานำนั่นแหละค่ะ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อดทน ค่ะ อดทนอย่างเดียว อดทนรอ บ่แม่นไปเฮ็ดงานแล้ว เดือนสองเดือน โอ๊ย ท้อ บ่ได้ บ่ได้จักเทื่อ ท้ออยากกลับบ้าน ท้อกับชีวิต บ่แม่น <laughs> บ่แม่นนะคะ ก็มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งค่ะ คันว่ามันบุญเฮามา ดวงเฮามา มันก็จะมาเองนะคะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่เวลาค่ะ พี่น้องค่ะ ขึ้นอยู่ที่เวลานะคะ เอาใจช่วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เว้าหลายเจ็บคอ หาน้ำกินก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจให้สาวโคราชด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดอีหยัง <laughs> กดติดตามไว้นำ <laughs> อย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อ ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย